กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อมีเอกสารบันทึกข้อความถูกแชร์ในโลกออนไลน์ว่าให้ตรวจสอบรายชื่อข้าราชการตำรวจที่กดถูกใจเพจตำรวจภูธรคอหงส์จังหวัดสงขลาและมีการเผยแพร่รายชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่ได้กดถูกใจเพจดังกล่าวด้วยโดยเอกสารดังกล่าวมีข้อความว่าตามที่รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคอหงส์สั่งการในที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรคอหงส์เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานเทคโนตรวจสอบรายชื่อข้าราชการตำรวจที่ยังไม่ได้กดถูกใจเพจตำรวจภูธรคอหงส์รายงานให้ทราบภายใน 17 นาฬิกางานเทคโนขอรายงานผลการตรวจสอบรายชื่อข้าราชการตำรวจในสังกัดที่ยังไม่ได้กดถูกใจเพจตำรวจภูธรคอหงส์มี 6 นายมีตั้งแต่ระดับสารวัตรรองสารวัตรและผบ.หมู่เมื่อเอกสารนี้ถูกเผยแพร่ออกมาทำให้ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากและล่าสุดพันตำรวจเอกพิเชษฐ์สมัครจันทร์รักษาราชการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคอหงส์เปิดเผยว่าหนังสือดังกล่าวเกิดขึ้นจากความผิดพลาดทางการสื่อสารซึ่งตนได้สั่งการในที่ประชุมให้ตรวจสอบว่ายังมีตำรวจคนไหนยังไม่ได้ติดตามเพจตำรวจภูธรคอหงส์เนื่องจากต้องการให้ใช้เพจเป็นช่องทางในการช่วยเหลือประชาชนและตำรวจจะได้เห็นและทำงานได้ไวไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นแต่ทางสารวัตรที่ทำหนังสือรายงานเข้าใจผิดจึงเกิดข้อความตามหนังสือที่เผยแพร่ออกมาซึ่งเรื่องนี้ได้ชี้แจงกับทางผู้บังคับบัญชาแล้ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติchon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ